อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ เอเสเคียลบทที่ห้าบทที่หกบทที่เจ็ด และฮีบรูบทที่สิบสอง ประจำวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสอง เรามาเริ่มกันที่เอเสเคียลบทที่ห้าครับดาบที่ต่อสู้กรุงเยรูซาเล็ม ส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเอาดาบคมเล่มหนึ่งมาและใช้โกนศีรษะและเคราของเจ้า อย่างมีดโกนของช่างตัดผม และเอาตาชั่งน้ำหนักมาแบ่งเส้นผมเหล่านั้น เจ้าจงเอาหนึ่งส่วนสามไปเผาไฟที่กลางเมืองในวันที่การล้อมครบถ้วนครบถ้วน และเอาอีกหนึ่งส่วนสามมาฟันด้วยดาบไปรอบๆเมืองอีกหนึ่งส่วนสามนั้นจงปล่อยให้ปลิวกระจายไปตามลมแล้วเราจะชักดาบไล่ตามไป แล้วจงเอาเส้นผมพวกนั้นไปปล่อยหนึ่ง พวกนั้นหน่อยหนึ่ง มาห่อไว้ในเสื้อคลุมของเจ้าและเจ้าจงเอาเส้นผมพวกนั้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วโยนเข้าไปในไฟเจ้าจงเผาเสียด้วยไฟนั้นจะมีไฟที่จากนั้นเข้าไปพงพันอิสราเอลทั้งหมด พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่คือเยรูซาเล็ม เรา ตั้งเธอไว้ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายและมีหลายประเทศอยู่ล้อมรอบ แต่เยรูซาเล็มได้กบฏต่อกฎหมายของเราอย่างชั่วร้ายอย่างยิ่ง ชั่วร้ายยิ่งกว่าประชาชาติใดๆและกบฏ ต่อกฎเกณฑ์ของเรายิ่งกว่าประเทศที่อยู่ล้อมรอบคือพวกเขาปฏิเสธกฎหมายของเราและไม่ได้ดำเนินตามกฎหมายของเรา และไม่ได้ขออภัยครับและไม่ได้ดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าเพราะว่าเจ้าไม่อยู่กับร่องรอยกับรอย กับรอยยิ่งกว่าประชาชาติที่อยู่รอบๆเจ้า และพวกเจ้าไม่ได้ดำเนินตามกฎเกณฑ์หรือทำตามกฎหมายของเราและไม่ได้ทำตามแม้แต่กฎหมายของบรรดาประชาชาติที่อยู่รอบเจ้า เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าดูสิ เรานี่แหละจะเป็นมนุษย์ปฏิปักษ์กับเจ้าและจะทำการพิพากษาท่ามกลางเจ้าต่อหน้าประชาชาติทั้งหลาย และเพราะสิ่งน่าสะอิดสะเอียนทั้งสิ้นของเจ้าจะทำกับเจ้าอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนและเราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก เพราะฉะนั้นบิดาจะกินบุตรของตนท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย และบุตรจะกินบิดาของเขาและเราจะทำการพิพากษาเจ้าใครที่เหลืออยู่ในพวกเจ้า เราจะให้กระจัดกระจายไปตามลมในทุกทิศทาง เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่าเราจะมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด เพราะเจ้าได้ทำสถานบริสุทธิ์ ของเราเป็นมลทินไปด้วยสิ่งน่าขยะแขยงทั้งหมดของเจ้า ทั้งด้วยสิ่งน่าสะเอียนทั้งหมดของเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะลดทอนเจ้าลง ตาของเราจะไม่ปราณีและเราจะไม่กรุณาด้วย หนึ่งส่วนสามของพวกเจ้าจะล้มตายเพราะโรคระบาดหรือถูกผลาญด้วยความอดอยาก ท่ามกลางพวกเจ้าอีกหนึ่งส่วนสามจะล้มตายด้วยดาบอยู่รอบๆเจ้าและอีกหนึ่งส่วนสามนั้นเราจะให้กระจัดกระจายไปตามลมในทิศทางและเราจะชักดาบออกไล่ตามเขาทั้งหลายไป เช่นนี้แหละความกริ้วของเราจึง ระบายออกได้หมดและความโกรธของเราต่อพวกเขาจึงสงบเราจึงจะหายจากความเคืองใจ แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ผู้กล่าวด้วยความหวงแหน เมื่อความโกรธของเราต่อพวกเขาถูกระบายออกหมด ยิ่งกว่านั้น เราจะปล่อยให้เจ้าร้างเปล่า และถูกประณามท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายที่อยู่ล้อมรอบเจ้า และในสายตาของทุกคนที่ผ่านไป และเจ้าจะเป็นคนที่ ขออภัยครับและเจ้าจะเป็น ที่คนเขาประณามและเย้ยหยัน ทั้งเป็นคำเตือนและเป็นที่เกลียดกลัวของประชาชาติที่อยู่ล้อมรอบเจ้า เมื่อเรานำการพิพากษามาสู่เจ้าด้วยความกริ้ว ด้วยความโกรธและด้วยการตีสอนอันเกรี้ยวกราดของเรา เราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาเช่นนี้แล้ว เมื่อเรายิงลูกธนูแห่งความอดอยากร้ายแรงคือลูกธนูแห่งการทำลายไปท่ามกลางเจ้าซึ่งเราจะยิงไปทำลายเจ้าทั้งหลายและเราจะเพิ่มความอดอยากแก่เจ้าและเราจะทำลายอาหารหลักของพวกเจ้าเสีย เราจะส่งความอดอยากและสัตว์ป่ามายังเจ้าทั้งหลายและพวกมันจะเอาลูกหลานของเจ้าไปเสียโรคระบาดโรคระบาดและการหลั่งเลือดจะผ่านตัวเจ้าและเราจะนำบาปเหนือเจ้าเราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาเช่นนี้แล้ว เอเสเคียลบทที่หก พิพากษาอิสราเอลที่ไว้รูปเคารพ พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงมุ่งหน้าตรงไปยังภูเขาทั้งหลายของอิสราเอล และจงเผยพระวจนะกล่าวโทษภูเขาเหล่านั้น และ กล่าวว่า ภูเขาทั้งหลายของอิสราเอลเอ๋ยจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ของเจ้านายและพระยาเวห์ของเจ้านายตรัสดังนี้แก่ภูเขาทั้งหลาย แก่เนินเขาแก่ห้วยและหุบเขาทั้งหลาย ว่าดูสิเราจะนำดาบมาเหนือเจ้าทั้งหลายและเราจะ ทำลายปูชนียสถานสูงของพวกเจ้าเสีย แท่นบูชาของพวกเจ้า จะร้างเปล่าและแท่นเผาเครื่องหอมของเจ้าจะถูกพังลง และคนของเจ้าที่ถูกฆ่านั้นเราจะเหวี่ยงลงต่อหน้ารูปเคารพของพวกเจ้าและเราจะวางศพคนอิสราเอลไว้หน้ารูปเคารพของพวกเขาและเราจะกระจายกระดูกของเจ้าทั้งหลายรอบแท่นบูชาของเจ้า ในที่อาศัยของทุกแห่งของพวกเจ้าพวกเมืองต่างๆจะร้างเปล่าและปูชนียสถานสูงจะพังดังนั้นแหละแท่นบูชาของเจ้าจะถูกทิ้งร้างและถูกลงโทษรูปเคารพของพวกเจ้าจะหักและสูญสิ้นแท่นเผาเครื่องหอมของเจ้าจะถูกโค่นลงและสิ่งเหล่า และสิ่งที่เจ้าทำขึ้นจะถูกกวาดทิ้งไปหมด คนที่ถูก ฆ่าจะล้มลงท่ามกลางพวกเจ้าและเจ้าจะรู้ว่าเจ้าคือยาเวห์ แต่เราจะให้บางคนเหลืออยู่คือพวกเจ้า บางคนจะหนีพ้นดาบไปในท่ามกลางประชาชาติและถูกกระจายไปในดินแดนต่างๆและพวกเขาที่หนีรอดไปนั้นจะ ระลึกถึงเราในท่ามกลางประชาชาติ ซึ่งเขาทั้งหลายถูกกวาดไปเป็นเชลยนั้น และรู้ว่าเราปวดร้าวเพราะใจแพทยาของพวกเขา ที่นั้นไปจากเราและเพราะสายตาแพทยาที่โหยหารูปของเขาและเขาทั้งหลายจะเกลียดตัวเองที่เนื่องจากความชั่วซึ่งเขาได้ทำและเนื่องด้วยสิ่งน่าสะเอียนทั้งสิ้นของเขาด้วย แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์เราไม่ได้พูดพล่อยๆว่าเราจะนำความวิบัติมายังพวกเจ้า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าจงตบมือและกระทืบเท้าของเจ้าและกล่าวว่าเพราะสิ่งน่าเสียใจอันน่าชั่วช้าทุกอย่างของพวงพันอิสราเอลหนอ เขาทั้งหลายจึงล้มลงด้วยดาบด้วยความอดอยากและด้วยโรคระบาดผู้ที่อยู่ห่างไกลจะตายด้วยโรคระบาดผู้ที่อยู่ใกล้จะตายด้วยดาบและผู้ที่เหลืออยู่ และได้รับการปกป้องจะตายด้วยความอดอยากดังนี้แหละเราจึงจะระบายความโกรธของเราต่อพวกเขาได้หมดสิ้น แล้วเจ้าทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อพวกที่ถูกฆ่าอยู่ท่ามกลางรูปเคารพของเขา รูปแท่นบูชาของเขาบนเนินเขาสูง ทุกแห่งบนยอดเขาทั้งหมดที่ใต้ดิน ไม้เขียวทุกต้นและใต้ต้นโอ๊ก ใบดกทุกต้นคือสถานที่ซึ่งเขาถวายกลิ่นที่พึงใจแก่รูปเคารพทั้งหมดของพวกเขาและเราจะยื่นมือของเราออกต่อสู้พวกเขาแล้วทำให้แผ่นดินที่ และทำให้แผ่นดินที่เขาอาศัยอยู่แห่ง ทุกแห่งร้างเปล่าและถูกทิ้งร้างคือตั้งแต่ถิ่นทุรกันดารถึงริบลา และเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เอเสเคียลบทที่เจ็ด หายนะที่ใกล้จะมาถึง พระยาเวห์ พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าอีกว่าเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสกับแผ่นดินอิสราเอลดังนี้ว่า อวสานอวสานมาถึง ทั้งสี่มุมของแผ่นดินบัดนี้อวสานมาถึงเจ้า และเราจะปล่อยให้ความกริ้วของเรามา เรามาเหนือเจ้าและเราจะพิพากษาเจ้าตามวิถีชีวิตเจ้า และเราจะลงทัณฑ์เพราะสิ่ง น่าสะอิดสะเอียนทั้งหมดของเจ้า ในตาของเราจะไม่ปราณีเจ้าและเราก็จะไม่กรุณาแต่เราจะลงทัณฑ์เจ้าตามวิถีชีวิตเจ้าขนาดเมื่อสิ่งน่าสะอิดสะเอียนยังอยู่ท่ามกลางเจ้าแล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ พระพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าดูสิวิบัติวิบัติที่ไม่เคยมีได้มาถึงแล้วอวสานมาถึงอวสานนั้นมาถึงแล้วมันตื่นขึ้นมาต่อสู้เจ้าดูสิมันมาถึงแล้ว ชาวแผ่นดินเอ๋ยความหายนะของเจ้ามาถึงแล้วเวลานั้นมาถึงแล้ววันนั้นก็ใกล้เข้ามามีแต่ความโกลาหลและไร้ความยินดีบนภูเขา บัดนี้ใกล้เวลาที่เราจะเทความโกรธของเราบนเจ้า และระบายความกริ้วของเราต่อเจ้าจนหมดสิ้นและเราจะพิพากษาเจ้าตามวิถีชีวิตเจ้าและเราจะลงทัณฑ์เพราะสิ่งน่าสะอิดสะเอียนทั้งหมดของเจ้า ในตาของเราจะไม่ปราณีและเราก็จะไม่กรุณาและเราจะลงทัณฑ์เจ้าตามวิถีชีวิตเจ้าขณะเมื่อสิ่งน่าน่าสะอิดสะเอียนยังอยู่ท่ามกลางเจ้าและแล้วเราจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้โบยโบยตี นี่นะวันนั้นดูดูสิมาถึงแล้วความหายนะของเจ้าออกมาแล้ว ไผ่พองก็เบ่งบาน ความเย่อหยิ่งก็ผลิดอก รุนแรง ได้เจริญขึ้นเป็นไม้พลองของความชั่ว ไม่มีใครเหลืออยู่ไม่มีสิ่งใดเหลือจากความมั่งคั่ง ของพวกเขาไม่มีเสียงอึกทึกครึกโครม ในพวกเขาไม่มีคนสำคัญในพวกเขา เวลานั้นมาแล้ว วันนั้นมาถึงแล้วอย่าให้คนซื้อดีใจอย่าให้คนขายเสียใจเพราะพระพิโรธอยู่เหนือประชากรทั้งหมดของแผ่นดิน เพราะคนขายจะไม่ได้กลับไปยังสิ่งที่เขาขายไปขณะที่เมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะว่านิมิตนั้นเกี่ยวข้องกับประชากรทั้งหมดและจะไม่หันกลับ และเพราะความผิดบาปของเขาจึงไม่มีใครอาจรักษาชีวิตไว้ได้ เขาได้เป่าแตรและเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแต่ไม่มีผู้ใดเข้าสงครามเพราะว่าโกรธของเราอยู่เหนือประชากรทั้งหมดของแผ่นดิน ดาบอยู่ข้างนอกโรคระบาดและความอดอยากอยู่ข้างในคนที่อยู่ในทุ่งนาก็ตายด้วยดาบส่วนคนที่อยู่ในเมืองนั้นอดอยาก และโรคระบาดก็กลืนกินเสียและถ้ามีใครรอดตายหนีไปได้พวกเขาจะอยู่บนภูเขาเขาจะเป็นเหมือนนกพิราบแห่งหุบเขาแต่จะร้องครวญคราง เพราะความมืดบาปของตน มือทุกมืออ่อนแรงและเขา และเข่าทุกเข่าก็ปวกเปียก เขาทั้งหลายจะคาดเอวด้วยผ้ากระสอบและความสั่นสั่นเทาจะครอบงำพวกเขาความอับอายอยู่ในบนใบหน้าของทุกคนและศีรษะของเขาทุกคนก็ล้าน พวกเขาขว้างเงินของเขาไปในถนนและทองคำของเขาก็เป็นเหมือนสิ่งมลทิน เงินและทองของเขาพวกเขาจะไม่อาจช่วยกู้ในวันแห่งพระพิโรธของพระยาเวห์สิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้พวกเขาหายหิวแต่เติมให้เต็มท้องเพราะว่ามันเป็นสิ่งสะดุดให้พวกเขาทำบาป ด้วยเครื่องประดับงดงามที่เขาภูมิใจพวกเขาจะได้สร้างรูปเคารพอันน่าขยะแขยงและสร้างสิ่งน่ารังเกียจของเขาเพราะฉะนั้นเราจะทำสิ่งนี้ในเป็นให้เป็นสิ่งมลทินกับเขาทั้งหลายและเราจะมอบสิ่งนี้ไปเป็นของริบไว้ในมือของคนต่างด้าว และให้เป็นของปล้นในมือคนอธรรมในแผ่นดินโลก และพวกเขาจะทำให้เป็นมลทิน และเราจะหันหน้าของเราออกจากพวกเขาแล้วพวกเขาจะทำให้สถานล้ำค่าของเราเสื่อมเกียรติพวกปล้น จะเข้ามาแล้วทำให้มันเสื่อมเกียรติ จงทำสายโซ่ เพราะว่าแผ่นดินเต็มด้วย คดีเลือดและบ้านเมืองก็เต็มด้วยความรุนแรง ฉะนั้นเราจะนำประชาชาติชั่ว ฉันขออภัยครับฉะนั้นเราจะนำประชาชาติชั่วร้ายที่สุดมาและถือให้กรรมสิทธิ์บ้านเรือนของเขาทั้งหลายและเราจะให้ความหยิ่งของคนทรงพลังนั้นสิ้นสุดลงและสถานศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะเป็นที่ลบหลู่ เมื่อความหวาดกลัวมาถึงเขาจะแสวงหาความสงบสุขแต่ก็ไม่พบเลยวิบัติมาแล้วอีก ขออภัยครับวิบัติมาแล้วมาอีกข่าวลือเกิดแล้วเกิดอีกเขาทั้งหลายจะแสวงหานิมิตจากผู้เผยพระวจนะและการสอนธรรมบัญญัติก็สูญไปจากปุโรหิต และคำปรึกษาสูญไปจากพวกอาวุโส พระราชาจะทรงทุกโศกและเจ้านายกุมกายด้วยความสิ้นหวัง และมือของราษฎรสั่นเทาเราจะจัดการกับพวกเขาตามวิธีของเขา และเราจะพิพากษาเขาตามหลักพิพากษาของของเขา แล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบฮีบรูบทที่สิบสอง การตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้วก็ขอให้เราทิ้งทุกอย่าง ที่ถ่วงยู้และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างเราข้างหน้าเรา โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขนเพื่อความยินดีอยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาป เพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ ในการต่อสู้กับบาปนั้นท่านยังไม่ได้ต่อสู้จนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลยและท่านได้ลืมคำเตือน ที่ พระองค์ทรงเตือนพวกท่านในฐานะที่เป็นบุตรว่า บุตรชายของเราเอ๋ยอย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน พระองค์ผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตรพระองค์ก็ทรงเฆี่ยนตีคนนั้น ท่านทั้งหลายจงสู้ทนและเอาเถอะ เพราะเป็นการตีสอนเพราะเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่าน เหมือนท่านเป็นบุตรของพระองค์เพราะว่ามีบุตรคนไหนบ้างที่บิดาไม่ตีสอน แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ถูกตี ขออภัยครับแต่ท่านทั้งหลายถ้า ไม่ได้ถูกตีสอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆท่านก็ไม่ใช่บุตรแต่เป็นลูกนอกกฎหมายยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งหลายมีบิดาเป็นมนุษย์ที่ตีสอนเราและเราก็นับถือบิดานั้นเราจึง ยิ่งควรอยู่ในใต้บังคับของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณและดำรงชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือ พระบิดาที่เป็นมนุษย์ตีสอนเราเพียงชั่วเวลาเล็กน้อยตามความเห็นดีเหตุชอบของพวกเขาแต่พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้นแต่น่าเศร้าใจ แต่ภายในหลังก็ ก่อให้เกิดผลคือสันติสุขและความชอบธรรมแก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น เหตุฉะนั้นจงเสริมกำลังที่อ่อนแรงและเข่าที่อ่อนล้า และจงหาหนทางให้ตรงเพื่อเท้าของพวกท่านเพื่อว่าเข่าที่เขยกนั้นจะได้ไม่เคล็ด แต่จะหายเป็นปกติ คำเตือนไม่ให้ปฏิเสธพระคุณพระเจ้า จงมุ่งมั่นที่จะให้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วเราจะไม่มีใครให้เห็นองค์ผู้เป็นเจ้าเลย จงระวังให้ดีอย่าให้ใคร ขาดจากพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ก่อความยุ่งยากให้เกิดทำให้หลายคนเป็นมลทินอย่าให้ใครเป็นคนที่ประพฤติผิดผิดทางเพศหรือเป็นคนไม่นับถือพระเจ้าเหมือนอย่างเอสาว ผู้ขายสิทธิของบุตรหัวปีเพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว เพราะพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอสาวอยากได้รับพรนั้นเป็นมรดกเขาก็ถูกปฏิเสธและไม่พบหนทางแก้ไข แม้ว่าเขาได้แสวงหา พรนั้น จนน้ำตาไหลพวกท่านไม่ได้ พวกท่านไม่ได้มาถึงภูเขาที่จะ ถูกต้องด้วยมือได้หรือมาถึงไฟ ที่ไหม้หรือมาถึงความมืดหรือมาถึงที่มืดมิดหรือมาถึงลมพาย หรือมาถึงเสียงแตร หรือมาถึงพระสุรเสียงตรัสที่คนเหล่านั้น เมื่อได้ยินแล้วก็อ้อนวอน ขอไม่ให้ตรัสกับพวกเขาอีก เพราะพวกเขาทนต่อความทรงที่ทรงบัญญัติไว้นั้นไม่ได้คือที่ว่าแม้แต่ สัตว์ที่แตะต้องเขานั้นก็จะถูก ขว้างด้วยก้อนหินจนตายสิ่งที่เห็นนั้นน่ากลัวจริงๆจนโมเสสเองก็กล่าวว่า ข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่นแต่ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทั้งหลายมาถึงภูเขาสิโยนและมาถึงนครของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่คือนครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ และมาถึงที่ชุมนุมรื่นเริง ของทูตสวรรค์มากมายเหลือที่จะนับได้ และมาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้วและมาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทุกคนและมาถึงจิตวิญญาณของคนชอบธรรมซึ่ง ถึงความสมบูรณ์แล้ว และมาถึงพระเยซูคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่และมาถึงพระโลหิตประพรมที่กล่าวถึงสิ่งที่ดีกว่าเสียงโลหิตของอาเบล จงระวังให้ดีอย่าปฏิเสธพระองค์ผู้ตรัสอยู่นั้น เพราะถ้าเขาเหล่านั้นไม่พ้นโทษเพราะปฏิเสธพระองค์ผู้ทรงเตือนพวกเขาบนโลกพวกเขาพวกเราผู้เมินจากหน้าพระองค์ผู้ทรงเตือนจากสวรรค์ก็จะไม่พ้นโทษมากกว่านั้นอีก พระสุและเสียงของพระองค์ในเวลานั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนแต่บัดนี้พระองค์ตรัสสัญญาว่า อีกครั้งหนึ่งเราจะทำให้แผ่นดินไหว อีกทั้งฟ้าสวรรค์ด้วย และพระดำรัสที่ตรัสว่าอีกครั้งหนึ่งนั้นแสดงว่าสิ่งที่สั่นสะเทือนอันได้แก่สิ่งที่ทรงสร้างแล้วนั้นจะถูกเอาออกไปเพื่อให้สิ่งที่ไม่สั่นสะเทือนดำรงอยู่ เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณด้วยเหตุนี้เราจึงมนสการอย่างที่ชอบ พอพระทัยของพระเจ้า ด้วยความเคารพ และด้วยความยำเกรงเพราะว่าเราเพราะพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ ประจำวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสอง อาเมน